ค่ะทุกการรักษานะคะ เราจะหวังผลอยู่ในระยะ 3 วันนะคะ ค่ะวันนี้หมูอ้วนจะพาทุกคนมาดูหลังจากที่หมูอ้วนนะคะ ได้ให้น้ำหมักพริกแกงนะคะ น้ำพริกแกงเนี่ยมาฉีดพ่นโรคใบเหลืองของเคลนะคะ 3 วันผ่านไปน้องชูช่อแล้วก็ใบเหลืองทุกใบหายหมดเลยนะคะ อันนี้คือใบเดิมนะคะ กลับมาเขียวสะพรั่งเหมือนเดิม แล้วแปลงนี้ทั้งแปลงนะคะ ใบที่กำลังจะเหลืองเนี่ยก็เขียวเสมอเท่ากันหมดเลยนะคะ ฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยพิสูจน์ได้ภายใน 3 วันเลยนะคะ ในการใช้พริกแกงเผ็ดละลายน้ำและฉีดพ่นนะคะ ควบคู่กับการพรวนดินไปด้วยนะคะ ค่ะเทคนิคสำคัญเลยในการปลูกเคลนะคะ ถ้าไม่อยากให้โรคและแมลงกวนนะคะ ก็คือการใช้พริกแกงเผ็ดละลายน้ำฉีดพ่นอย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้ง และควรที่จะพรวนดินปรับหน้าดินอาทิตย์ละ1ครั้งด้วยนะคะทำให้เราปลูกเคลได้อย่างปลอดภัยออร์แกนิก 100% นะคะ ไม่มีโรคและแมลงมารบกวนด้วย ไม่ต้องใช้เคมีใด ๆ เลยค่ะ